เอกนะครับ มาเรียนรู้กันว่าผมทำให้ตัวเองมีสุขภาพดีขึ้นได้ยังไงนะครับ ก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือ น้ำหนักจากที่เคยสูงสุดนะครับ หลายปี 125 กิโล พอมาต้นปี 67 ก็เหลือ 96 แล้วก็ลดมาเรื่อยๆ จนถึง 87 ถึง 90 กิโลกรัม บางช่วงก็อาจจะไปถึง 85 นะครับ ใช้เวลาประมาณ 5 เดือนนะครับ แล้วก็ตรวจพบเบาหวานช่วงต้นปี A1C ก็ลดจากสูงมากครับ 9.8 เป็น 6.3 นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่กินยาแล้วนะครับ ก็มีเครื่องติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามอนิเตอร์เครื่องติดตามมาให้ดูว่าน่าจะลดเหลือ 6.0 แหละ เอวลดลง 4 นิ้วกว่านะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 7 เดือนนะครับ อันนี้เป็นรูปที่มาโรงพยาบาลกันใหม่ๆ พุงพุ้ยนะครับ น้ำหนัก 110 กิโลนะครับ แล้วก็ตอนนี้น้ำหนักประมาณ 90 กิโลนะครับ อันนี้เดือนกรกฎาคมนะครับ เดือนกันยายนน้ำหนักลดลงอีกนิดหน่อยนะครับ เอวลดลงอีกนิดหน่อยนะครับ ก็อาหารก็คือเน้นกินโปรตีนเป็นหลักนะครับ กินคาร์โบไฮเดรตบ้างแต่กินน้อยนะครับ แล้วก็กินโปรตีนประมาณ 2 กรัมต่อน้ำหนักตัวนะครับ ก็จากไปค้นตำรามาการกินโปรตีนประมาณมากนะครับ 2 กรัมต่อน้ำหนักตัวกิโลกรัม แล้วก็คาเฟอีนนะครับ ช่วยลดน้ำหนักลดไขมันได้นะครับ ก็พยายามจะเรียนรู้อยู่เสมอนะครับ ก็เรียนรู้จากเอกสารทางวิชาการนะครับ พบว่าโปรตีนกับคาเฟอีนช่วยลดน้ำหนัก แล้วก็การยกเวทหนักๆนะครับ สร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็การกินที่พอดีพอดีไม่น้อยเกินไปก็ช่วยให้การลดน้ำหนักยั่งยืนแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ไม่หิวนะครับ ก็จะเน้น weight training นะครับ ประมาณ 5-6 วันต่อสัปดาห์ ส่วนใหญ่จะ 6 นะครับ ถ้า 5 วันต่อสัปดาห์คือมันอาจจะติดธุระนะครับนะ ก็ไม่ได้ติดธุระบ่อยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปที่ยิมใกล้บ้านนะครับ ถ้ามีแรงเหลือก็จะเดินวงรี 20 นาทีหลังจากที่เวทประมาณ 3-4 รอบนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 100 นาทีนะครับ ในการออกกำลังกายนะครับ แต่ละวัน หรือบางวันก็อาจจะ 120 นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าทำเสร็จเร็วเสร็จช้านะครับ ก็เข้ายิมนะครับ เป็นประจำเล่นเวทหนักกว่าปกติที่เคยเล่นใหม่ๆนะครับ ประมาณ 3 เท่า โดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆนะครับ แล้วก็พยายามไม่กินน้ำตาล กินข้าวถ้าจำเป็นนะครับ วันไหนจะยกหนักมากๆทำลายสถิติจะพยายามกินข้าวไปนะครับ ไม่งั้นจะเป็นลม แล้วก็ทำอาหารกินเองนะครับ แล้วก็จากที่เป็นอาหารทอดก็เป็นอาหารอบแทน แล้วก็กินผัก พยายามกินผักเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็นอนให้ครบ 7 ชั่วโมง แต่ก่อนจะนอนประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เพิ่มโปรตีนนะครับ แล้วก็ฟังเพลงร้องเพลงด้วยเวลาออกกำลังกายนะครับ คือในยิมก็ไม่ได้ร้องครับ ฟังอย่างเดียว พอกลับบ้านมาก็จะได้ร้องเพลงเป็นบางวันนะครับ อีกนี่คือสิ่งที่ผมทำแล้วมันได้ผลทั้งหมดนะครับผม